วิไฟด้วย วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องกันเนาะ ผมจะเปิดกล่อง จากคำนวณมาแล้วจะหาโดไง จะหาโด CU เราจะไม่เอาแพ็ค 4,000 เอาแพ็ค 2,000 2,000 3 อันได้เท่ากัน ได้ลุ้นเยอะกว่าด้วย 6 ใบอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดเป็น diamond กับแพลตินัมก็จะ ได้ประมาณ 5 ใบ แล้วได้ลุ้นบวก7ถึงบวก8ไง ลุ้นเลยเราว่า จะเปิดแพ็คไง
แต่ว่า อันนี้ลองชั่งน้ำหนักดูก็คือถ้าเกิดเปิด 4,000มันจะได้ลุ้น กี่ใบนะลุ้นแปดกี่ใบ
5 ใบ ลุ้น8ลุ้น 8มันจะได้2ใบ
สอง
ลุ้น8เลยอ่ะ 8ล้วนอ่ะ ถ้าเกิด 4,000
สี่ใบ ลุ้นแปดสี่ใบ
อ๋อ รวม6ถึง8ด้วยนะ
ใช่ แต่การันตีสองใบ
ใช่
2000 สามอันมันเท่าไหร่อะ
2,000 2,000 3อันมันจะได้ การันตี8 3ใบ
ลุ้นแปด
แล้วก็จะได้ การัน เอ้ย ลุ้น7ถึง8อีก
ลุ้นแปดสามใบ
3 ใบ ก็จะเป็น6ใบอ่ะ ทั้งหมดอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดแพ็ค 4,000 กับ 2,000 อ่ะ มันจะได้ลุ้น8
แต่ว่ามันเป็น
2 ใบใช่ปะล่ะ
อันนี้มันการันตีแปดมันเป็น111ขึ้นไง
ไม่เป็นไร โอ้ ถ้าเกิดมันจะเปิดดีอ่ะ มันก็ดี
อ้าวพูดให้ฟัง
<laughs> ใครเข้ามาแล้วก็ฝากไป กดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะ ผมมีบ้านแดงด้วย ฝากด้วยครับผม นี่ เปิดเลยดีกว่า ไม่ต้องรอแล้ว คนไม่มา 2,000 3แพ็คเลยครับ ใช่ครับ ผมว่าจะเอา 2,000 3แพ็คนะ เพราะชั่งน้ำหนักแล้ว ว่ามันคุ้มอยู่ ลั่นๆอ่ะ คนดูมาเยอะนะ ไป เปิดเลยดีกว่ามั้ง ตอนนี้มันมีกิจคูณ3อยู่นะครับ ของ FC ออนไลน์นะ 3แพ็ค ลั่นๆ ไป จัดมาแล้ว มันเกลียดหรือเปล่า เสียวอ่ะ เราก็ ใจจริงๆก็ยังไม่อยากเปิด M อ่ะจะเปิดตัวเลยดีไหม 3แพ็คอะไรนี้ไว้ที่หลัง 5ถึง8นี่ก่อนเลย เปิดทีละใบไป
จัดเลยพี่
จัดอยู่แล้ว ไปดี 1ใบแรก บรรจุ บวก5ไปครับ อุ้ยไฟด้วยอุ้ยเอ้ยโอ้โห CF โปรตุเกส
ซิบิโอ
CU นะยังได้ CU นะ แหม CU จะเหลือให้ใบข้างหลังไหมเนี่ย <laughs> เอา MDL ขายนี่ ไปดิทีละใบจัดไป ไปครับผม ใบแรก7 ถึง 8โอ้ไฟมายิบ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 อะไรวะเฮ้ย
สี่พี
อ๋อได้บวก7
จอแดนอาร์ยู
CU มันออกไปแล้วนะ ไปของ CU โดเท่านั้น
แปลนะ
เอ้ย
เติมไป1,000อย่างเกลือ
UT
ยูที
เติมไปพันอย่างเกิน โอ้เนต้า
โอ้ย โอ้โห1,800,000เองเหรอ
เออทำไมมันถูกอย่างวะ เอ้า โหรีบกดจัดเลย เฮ้ยหุยเอ้ย
ซียู
CU อ่ะขอบวก8อะไรอ่ะ ปุโยไม่ใช่ โอ้โห
อุ้ย
7 ล้านล้านก็ได้อยู่ โอเคโอเค CU ออกให้อ่ะ
เด็กที่เติมเนี่ย
เด็กที่เติม จัดไปครับย้ายเสีย โหแล้วบวก8เลยอันเนี้ยบวก8อ่ะแต่ขอ CU ได้ไหม เออไปดิ
เด็กที่เติมเด็กที่เติม
ปุโยหวานเจี๊ยบเลยอะ
ลูดิเกอร์อยู่แค่เมื่อ
เออ ไปดิทีละใบทีละใบจัดไปครับ เปิดไว้เป็น เอ้ย UT
อาจเรื่อง
เฮ้ย โอ้โหโจโค12 ล้าน
อุ้ยอุ้ย
โอ้
คนดูหัวใจหน่อยคนดู
โอ้คนดูครับ ต้องเข้านะ อ๋อ
คนดูกดหัวใจหน่อยครับ <laughs>
หัวใจมาให้แล้วคุณ LL รัวๆนะ
เอาเรื่ององ
เอาเรื่อง ไปกันต่อขอ UT ตัวขอ UT UT หน่อย ขอ UT หน่อย
มันต้องตัวบาซ่าเดี๋ยววะเอายูทีไหมซียูดิ
อุ้ยเออ CU CU เอ้ย CU ด้วย RP
เฮ้ยมาเลส
เลส
โอ้โห5 ล้านถูกจังวะ
โอ้โห
โคตรถูก โอ้ โดตัวนี้
เอาจาด
เอาจาก ผมว่ามันก็โอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่แหละ แต่ใบสุดท้ายอะ ไฮไลท์ขอไฮไลท์หน่อย
โอ้โห
24 ST ใครวะ
อุ้ย โอ้ <laughs>
โอ้โหปลาร้ายายนอง เออ แหม เดี๋ยว
คุ้มปะเนี่ย
ยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วมันได้ M อ่ะมันได้ M อยู่เนี่ย9 ล้านล้านอ่ะ แล้วก็ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วมันได้ตัว12 ล้านมาไงโจโคเนี่ย
จริงเหรอ
มีคนรับด้วย
แพ็คไหนบ้างครับ
แพ็คผมเปิดแพ็คก็คือเปิดแพ็คอะไรวะแพ็ค2,000หมดเลยนะ3แพ็ค เติม2,000 <laughs> เนี่ยก็จะได้โจโคมามีคนตั้งรับต่ำอยู่นะ แต่ว่าจริงๆก็อยากขายนะ เพราะว่ากลัวมัน คนมันเปิดเยอะอะ แต่มาเลสแม่งราคาคือแบบ <laughs> คือราคาแม่งดีดให้แล้วอะเอาจริง
เต็มลาดเลย
ก็รวมรวมแล้วที่เปิดได้ก็เท่าไหร่วะอันนี้ตีไปล้านล้านหนึ่ง2 ล้าน3 ล้าน 3 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้าน15 ล้าน 15 ล้านประมาณ27ประมาณ27 27 M 27,000 อ่ะ เฮ้ยแต่โจโคน่าขายจัดเลยว่ะ
นี่แหละราคานี้แหละ13 ล้านเนี่ย
กำลังดีนะ ขายเขาไปเลยไหม หรือเอา13 ล้าน
13เลยเออเนี่ยราคานี้แหละ
เนี่ยนะ
แล้วแต่มึงอ่ะไอดีมึง
ขายไปเลยเรา เนต้าเองมาเอาปะล่ะ ใช้ปีไหนอยู่อ่ะ
อ่อนเลย
<laughs> เออดิ ไอ้ดิ จริงๆผมอยากบวกอันนี้ด้วยอ่ะ รู้แต่ว่า แจ๋วเยอะ ตัวนี้ CB ยูเวนตุส ดีอยู่นะ ดูดิ แต่ถูกมากเลยว่ะ FP ก็ไม่แรงมาก CB ด้วย โคเลอร์ โอ้ แต่เน็ต เนต้าปีไหนดีสุดวะ
ตียูมั้ง
ก็ป้องกันดีวะ จริงป้องกันแม่ง ป้องกันไหม ไม่รู้จะบวกตัวไหนแล้วไง จัดไปครับคูเรย่าบวก8ก่อนขอให้แม่งอยากให้มันขึ้น8ก่อนนะผมจะได้มีอะไรบวกอีกตัวนึงไงไม่งั้นแม่ง เสียดายเพื่อนคุณ3มาแล้วนะครับไปจัดเลยไปจัดไปจัดไปจัดบวกไว้เต็มหลอดเผื่อติดอ่ะ
ติดชัวร์
<laughs> แม่ จะติดให้กี่โมง ดูนี่มันจะติดให้ตอนไหน ปั้นเลย นี่ ซูมด้วย แม่งเอ้ยอันนี้ผมบวกจนกันแตกหมดอะแม่งดูดิมันจะติดให้ตอนไหนวะผมก็แล้วรู้สึกมันไงครับช่วงนี้ คนเก่งมันเยอะด้วยอะช่วงเนี้ยไม่รู้อะ เหมือนคนกลับมาเล่น เยอะ อ๋อไม่ติดให้จริงดิ เนี่ยหรือว่าเป็นที่กันแตกวะ เดี๋ยวก่อนครับสักครู่ ปีกแมนอยู่อ่ะเอ้ยอันนี้ผมไม่มีกันแตกหรือว่า แจ๋ว ไม่ติดให้จริงๆว่ะแต่ผมคือหวดกับมันมาหลายรอบแล้วอยากให้มันติด แต่ก็คือแบบ แม่งไม่ติดได้สักทีอ่ะเอาจริงนะคลิปในคอมผมนี่คือแบบน่าจะ20รอบได้อ่ะ บวก9อ่ะบวก8บวก9เนี่ยของคูคูเรย่าเนี่ยตัวเดียวเลยนะ ผมมาหวดแม่งตัวเดียวเลย กดเลยแล้วกันต้องกดตรงอัพอ่ะมัน จะได้อัพไง กดไปเลยนี่แหละซูมหน่อยแล้วกัน ผมหลับตาแต่ไฟมันไม่ออกเลยวะ